ทีมฟินแลนด์เตรียมฟินกันให้เต็มที่ได้เลย สิ้นสุดการรอคอย ฟินแลนด์เลิกคิดมาก เตรียมเปิดให้ไทยเข้าแล้ว บอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าเขาประกาศแล้วว่าเปิด ทีนี้เราก็ต้องรอทางศูนย์รับยื่นวีซ่า VFS ของฟินแลนด์เขาประกาศอีกทีหนึ่งว่าจะให้ขอวีซ่าได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทีมฟินแลนด์ เพราะว่าทีมนี้เขาก็มักจะมาโอดครวญอยู่ตลอดเวลาเวลาเราประกาศประเทศอื่น ตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เรามาดูสถิติโควิดของประเทศฟินแลนด์สักนิดนึง ถ้าเรารังเกียจยุโรปประเทศอื่นที่ว่าระบาดเยอะเนี่ยนะ ประเทศพวกเนี้ยเราจะใช้คำว่ารังเกียจไม่ได้เลย เพราะเขาระบาดน้อย ตอนนี้เราพูดถึงฟินแลนด์ใช่ไหมฟินแลนด์ติดเชื้อ 7,000 กว่า เสียชีวิตแค่ 300 กว่า ในขณะที่เพื่อนบ้านก็น้อยพอกันเลยเนี่ยเอาเป็นว่าพวกเนี้ย3ประเทศเล็กๆเนี่ยเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย หลักสิบหมดเลย เสียชีวิตเนี่ย พอๆกับเราทั้งนั้นเลย บางประเทศเท่าๆกัน บางประเทศน้อยกว่าเราซะอีก แล้วก็นอร์เวย์เสียชีวิตแค่ 255 คน เดนมาร์กแค่ 611 คน ก็คือถือว่าพวกสแกนดิเนเวียเนี่ยค่อนข้างเข้มงวด แต่ว่าสวีเดนนี้ฉีกกว่าเพื่อนบ้านเขาเลย เสียชีวิต 5,000 กว่าคน ฉะนั้นก็เลยยังโดนเพื่อนบ้านรังเกียจอยู่นะ แต่ประเทศอื่นนอกจากนั้นสีฟ้าเนี่ยน้อยหมดเลย มาดูเฉพาะของฟินแลนด์อย่างเดียวนะ เราจะไปดูอดีตอย่างเดียวว่าเขาเยอะไม่ได้นะ ทุกประเทศก็เหมือนกันหมดนะ อันนี้คือของฟินแลนด์นะ แล้วมาดูของไทยแว็บหนึ่งแว็บหนึ่ง ของไทยเองช่วงแรกๆก็เหมือนกันนี่ แรกๆก็สูงเหมือนกันนี่เดือนมีนากับเมษาต้นเดือนเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนี่ มันก็เป็นอย่างนี้ทุกอันแหละ จะดูความสูงของแท่งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสเกลของมันอะจริงๆแล้วถ้าเอาสเกลเดียวกันหมดนะไอ้นี่ถือว่าต่ำก็คือช่วงแรกๆอะเยอะเยอะถึงจะบอกว่าเยอะก็หลักสิบกับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองอะแล้วตอนนี้ดูดิเรียกได้ว่าค่อนข้างทรงตัวมาตั้งแต่ต้นมิถุนาแล้วอะที่มีติดเชื้อนะติดเชื้ออยู่ที่หลักหน่วยจนถึง10กว่าคนอะแล้วพอมาหลังๆอะกรกฎาถือว่าน้อยนะแต่ว่าเขาเองอะค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าระมัดระวังตัวไงขณะที่บางประเทศอย่างเยอรมนีเปิดไปตั้งแต่1กรกฎาคมแล้วนี่คือเขายังไม่ยอมเปิดทั้งที่ติดเชื้อแค่หลักหน่วยผู้เสียชีวิตนี่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยคือเรียกได้ว่าตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาแล้วอะมันน้อยแบบน่าจะไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนะเดือนมิถุนาแล้วพอมาเดือนกรกฎาปุ๊บนะไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วถือได้ว่าเขาค่อนข้างจะเข้มงวดนะประเทศที่เข้มงวดขนาดนี้เนี่ยสุดท้ายเขาก็ยังยอมเปิดให้เราอะซึ่งของเราก็หน้าตาไม่ค่อยต่างกับฟินแลนด์เท่าไหร่นะไอ้ตรงนี้อาจจะดูน้อยกว่านะของเราก็ยิ่งกว่าฟินแลนด์อีกตั้งแต่มิถุนาแล้วที่ไม่มีผู้เสียชีวิตใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้เราคิดยังไงอยู่เหมือนกันนะถึงป่านนี้ยังกังวลอยู่ในขณะที่เขาก็เข้มงวดนะไม่ใช่ไม่เข้มงวดนะ แล้วต้องอย่าลืมนะว่าประเทศแถบเนี้ยสแกนดิเนเวียเนี่ยเป็นประเทศหนาวนะโควิดเนี่ยมันก็เป็นเชื้อไวรัสเป็นตระกูลเดียวกับเชื้อหวัดใช่ไหมแถบหนาวเนี่ยมันมีโอกาสจะแพร่กระจายได้มากกว่าสแกนดิเนเวียคือแบบว่าอยู่สูงมากเลยนะถ้าเทียบกับยุโรปประเทศอื่นนะประเทศพวกนี้เท่าที่เคยดูข่าวมาคือเขาเข้มงวดมากยกเว้นสวีเดนประเทศเดียวนอกนั้นเข้มงวดทุกอันเลยอ่ะเดนมาร์กนอร์เวย์ยังเปิดให้แค่เยี่ยมเยียนเข้ายังไม่ได้เปิดให้ท่องเที่ยวเข้าเลยแต่ตามข่าวเหมือนฟินแลนด์จะเปิดหมดเลยนะไม่ได้เฉพาะเยี่ยมเยียนนะมาช้าแต่ว่าเปิดหมดแต่ยังไงท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปอยู่แล้วแหละไปแต่เยี่ยมเยียน ข่าวนี้ออฟเอามาจาก schengenvisainfo.com จริงๆออฟเห็นอะไรแวบๆในเว็บของสถานทูตมาแล้วแหละแต่ออฟยังงงว่าไม่ชัวร์ข้อมูลน้อยมากแต่ในเมื่อเจ้านี้เขาพูดมาแล้วก็โอเคชัวร์แน่คือประกอบกับที่ออฟดูจากเว็บสถานทูตมาด้วยนะ เขาก็บอกว่าฟินแลนด์เนี่ยได้ ลดการจำกัดรายชื่อประเทศที่3ออกจากรายการที่จุดประสงค์ที่ไม่จำเป็น ก็คือเอาง่ายๆว่าก่อนหน้านี้คิดมากนั่นแหละจบ <laughs> แปลตรงตัวไม่ค่อยได้ ก็ก่อนหน้านี้เขาก็คิดมากนะครับตามหัวข้อเพราะว่าประเทศอื่นเขาเปิดกันไปก่อนหน้านี้แล้วอะแต่ฟินแลนด์ก็คือยังคงคิดอยู่ไงทั้งที่เพื่อนๆนะสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กไปก่อนแล้วใกล้เคียงกันอะแต่ฟินแลนด์ก็นะก็ยังคิดมากเอาไม่รู้นะว่าเอสโตเนียได้ด้วยหรือเปล่าก็ต้องรอถาม VFS ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเอสโตเนียก็ต้องขอผ่าน VFS ของฟินแลนด์ใช่ไหมอันนี้เรายังไม่แน่ใจนะก็คือการตัดสินเนี้ยตัดสินในวันที่ 23 กรกฎาคม 2 วันที่ผ่านมานี่เองก็คือรัฐบาลเป็นคนประกาศเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยประกาศมาแล้วครั้งหนึ่งนะคือ10 วันก่อนหน้านั้นนะว่าจะให้พวกประเทศพวกเนี้ยรวมทั้งมีไทยแลนด์อยู่ด้วยเนี่ยสามารถเข้าได้ตามกฎของพี่ใหญ่ EU แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ถูกเอาออกเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับการระบาดในประเทศเหล่านี้อ๊อฟก็ยังงงเหมือนกันนะหมายถึงประเทศอื่นหรือเปล่าแล้วไทยก็โดนลูกหลงไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าแปลถูกหรือเปล่านะจากเดิมจะเปิดวันที่13แล้วนะอ๊อฟเคยพูดข่าวไปก็กลายเป็นว่าคิดมากต่อก็เลื่อนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนี้ก็คือมีการอัปเดตแล้วว่าประเทศเหล่านี้ ไม่กี่ประเทศเองนะรวมทั้งไทยแลนด์เนี่ยตอนนี้โอเคละให้ละเรียบร้อยไทยแลนด์นี่ที่ไฮไลท์ไว้ แล้วก็ประโยคนี้คือ confirm เขาบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปการเดินทางคือ traffic เนี่ยระหว่างฟินแลนด์และประเทศเหล่านี้ได้รับการอนุญาตโดยที่ไม่มีข้อจำกัดวงเล็บฟินแลนด์ไม่มีข้อจำกัดกับประเทศเราแต่ประเทศเรายังมีข้อจำกัดกับฟินแลนด์อยู่ก็คือเราหล่อนั่นเองเราไม่ให้เขาแต่เขาก็ในที่สุดหลังจากคิดมากแป๊บนึงก็ให้เราแต่เรายังคิดมากอีกนานแล้วก็ในย่อหน้านี้นะเขาบอกว่าในกรณีของจีนเนี่ยจีนนะใหญ่มากเลยนะเขาบอกว่า ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนคือจีนต้องให้เขาเข้าก่อนอันนี้ไม่ได้แปลตรงตามนี้นะแต่ว่าเอาจากที่เคยอ่านมาจีนต้องให้ยุโรปเข้าก่อนหลายๆประเทศที่เปิดแล้วเนี่ยยังมีข้อแม้กับจีนต้องให้ยุโรปเข้าแต่ในกรณีของไทยไม่ได้มีข้อแม้ใดๆก็คือให้เราเข้านั่นเองแต่ว่าในเคสของ2ประเทศเนี่ยอัลจีเรียกับออสเตรเลียเนี่ยเหมือนว่ายังมีปัญหาอะไรกันบางอย่างก็คือเราหล่อนั่นเองเราไม่มีปัญหาอะไรเลยทั้งที่เราไม่ให้เขา อันนี้ก็มา confirm อีกนิดนึงด้วย Facebook ของสถานทูตฟินแลนด์ในกรุงเทพเขาโพสต์อะไรแบบงงๆนะซึ่งเราก็ดูไม่ค่อยออกว่าอันนี้คือเขาจะบอกว่ากำลังจะบอกว่าเปิดแน่หรือเปล่าคือตรงเนี้ยภาษาฟินแลนด์หมดเลยรูปพวกนี้นะแต่มีรูปตม.อยู่ด้วยก็เลยเอ๊ะตรวจพาสปอร์ตเนี่ยเราก็เลยแบบว่า ไปเที่ยวต่างประเทศได้ไหมถ้าฉันต้องเดินทางฉันต้องพิจารณาอะไรเพื่อนของฉันไปฟินแลนด์ได้ไหมใครจะบอกเกี่ยวกับการกักกันและการข้ามชายแดนฟินแลนด์ตรวจสอบคำถามเหล่านี้และคำถามอื่นได้ในเว็บไซต์นี้ อ๋อ นี่คือกำลังบอกทางอ้อมอยู่ใช่ไหมเนี่ย แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บ เอ้า เว็บไซต์ภาษาฟินแลนด์ว่ะ แต่ทีนี้เรามีตัวช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษไง อ่ะ อันนี้แปลแล้วเรียบร้อย ก็คือให้ดูเฉพาะในกรอบนี้นะ continue to avoid unnecessary travel พยายามหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็น ยกเว้นประเทศเหล่านี้ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ย ก็เลยกดไป หน้านี้เราก็แปลเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะ จากฟินแลนด์ เขาบอกว่าประเทศที่การห้ามเข้าเนี่ยได้ถูกยกออกไป 27.7 เนี่ยเรามีไทยแลนด์อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย แต่ออฟยังงงๆอยู่ว่าอันนี้คือเขาบอกแล้วใช่ไหมหรืออะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเนื้อหาอื่นนอกจากนี้ก็ไม่ได้สื่อถึงเรื่องนี้เลย ก็เลยยังไม่มั่นใจเลยยังไม่ได้นำเสนอ แต่ก็มีตรงนี้ Schengen Visa Info ก็มา confirm แล้วนะครับ โอเค ก็คือสรุปว่าดีใจกับทีมฟินแลนด์ด้วย ก็เหลือแต่ว่ารอ VFS ของฟินแลนด์เขาประกาศว่าเขาจะรับยื่นวีซ่าวันไหน แล้วก็จะเปิดชัวร์หรือเปล่าหรืออะไรก็คืออยู่ที่ VFS นะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็อีกไม่นานแล้วก็จะได้เริ่มขอวีซ่ากัน ก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ